เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชัดเจนแล้วนะคะวันนี้สำหรับวันโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดสอง ล้านราย ล่าสุดนายพิชัยชุณหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เคาะแล้วนะคะ แจ้งข่าวดีชัดเจนแล้ววันจ่ายเงิน ยี่สิบห้า กันยายนนี้สำหรับโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้กลุ่มเปราะบาง โดยนายพิชัยชุณหวชิระรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แจ้งสภารัฐพร้อมโอนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก้อนแรกให้ สิบสี่จุดสอง ล้านคนในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ระบุใช้งบ หนึ่งจุดสี่สอง แสนล้าน รับงบมีจำกัดขอใช้ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานประเทศก่อนลุยเฟสสอง
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
มาแล้วนะคะสำหรับข่าวที่ทุกคนรอคอย ล่าสุดนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวชี้แจงต่อสภา หลังการประชุมแถลงนโยบายของรัฐบาลว่า ประมาณวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้จะสามารถเคาะระฆังให้เงินก้อนแรกโอน โอนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทให้กับกลุ่มเปราะบางได้ สิบสี่จุดสอง ล้านคนได้โดยใช้งบประมาณวงเงิน หนึ่งจุดสี่สอง แสนล้านบาท ส่วนที่เหลือผู้ที่ลงทะเบียนกว่า สามสิบ ล้านคนนั้นยืนยันว่าจะเดินหน้าต่อไป ซึ่งเบื้องหลังเป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มของประเทศ ยังมีประโยชน์อื่นๆซ่อนอยู่เราจะเดินหน้าต่อไปแต่จะไปเป็นที่เฟสที่สอง อย่างไรก็ตามขอเรียนว่าเนื่องจากงบประมาณที่จำกัด เราจึงอยากให้งบประมาณจากงบกลางไปให้ความสำคัญในการปรับปรุงโครงสร้างซึ่งเป็นจุดอ่อนแอของประเทศเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจปานกลาง และระยะยาวหากมีวงเงินเหลือ ก็จะนำมาใช้ในโครงการดิจิทัล รัฐบาลยังคงเดินหน้าแพลตฟอร์มดิจิทัล แต่ในเฟสที่สองนี้ แต่ในเฟสที่สองนี้นะคะ จะต้องพิจารณาถึงความพร้อม เรื่องงบประมาณเพราะมีจำกัด และต้องให้ความสำคัญกับการใช้งบประมาณ งบกลางให้กับการปรับปรุงโครงสร้างที่เป็นจุดอ่อนของประเทศก่อน และหากมีเงินเหลือก็จะแบ่งมา และถ้ามองในภาพนี้ต้องมีความยืดหยุ่นของแผนตลอดเวลาเพราะสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป นายพิชัยกล่าวนะคะ ทั้งนี้ ดิจิทัลวอลเล็ต จะต้องทำให้ประชาชนรู้จักและมีจิตสำนึกในการใช้ดิจิทัล ฉะนั้นการโอนเงินผ่านระบบเหล่านี้จะให้ประชาชนเรียนรู้ได้เร็ว ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุดเราต้องมีแพลตฟอร์มตัวเองเช่นทางรัฐ และควรจะมีวอลเล็ตเป็นของตัวเอง ซึ่งจะต้องมี Open Loop ด้วยเพื่อให้รัฐบาลสร้างความเสมอภาคและสร้างโอกาสของธุรกิจเท่าเทียมกัน หากวันนี้ผมใช้แอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็เหมือนกับผมใช้บริการกรุงไทย หากใช้บริการพร้อมเพย์ก็เหมือนกับใช้บริการอีกเจ้าหนึ่ง ฉะนั้นทำไมไม่ใช้ Open Loop ที่จะใช้เป๋าตังหรือพร้อมเพย์ก็มาอยู่ในแพลตฟอร์มที่เชื่อมกันได้ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทำได้ไม่ได้ง่ายนัก นายพิชัยกล่าวว่าเมื่อมีหนี้ทุกคนหายใจไม่สะดวกการแก้ไขหนี้คือการเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามต้องคำนึงถึงเงินในกระเป๋า ความพร้อมของระบบและงบประมาณที่เราได้รับการอนุมัติช้าหรือเร็ว ซึ่งเป็นองค์ประกอบการตัดสินใจ เราจะเดินหน้าไปอย่างไร นี่คืออัปเดตข่าวดี ยี่สิบห้า กันยายนนี้ ดีเดย์วันโอนเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท